อาจารย์ลักษณ์เปิดดวงเมือง พลิกฟื้น เผยสองราศี ปีหกเจ็ด รวยแบบไม่มีเหตุผล ราศีน่าห่วง รับผลวิบากกรรม มดดำคชาภา พิธีกร เชิญอาจารย์ลักษณ์ราชสีมาอีกครั้ง พูดถึงดวงเมืองประเทศไทย ปีหกเจ็ด หลังจากได้ตรวจสอบดวงเมืองของประเทศใหญ่ๆ เทียบดวงประเทศใหญ่ๆ จีน ญี่ปุ่น สหรัฐ ในปีหน้า ดวงประเทศไทยดีกว่า ดาวราหู ดาวมฤตยู ผ่านไปหมดแล้ว ดาวพฤหัสกำลังโคจรเข้าเรือน การเงิน การคลังประเทศ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนดวงตลาดหลักทรัพย์ไทย ปี หกเจ็ด จะพลิกฟื้น ฟันธง หลัง เก้า มกราคม ต่างชาติขนเงินเข้ามาแล้ว ประเทศอื่นดวงไม่ดี ก็ต้องไหล จากที่ไม่ดีมา ที่ดีคือมาประเทศไทย ปีหน้าปีมะโรงสองศาสตร์ ผสมผสานไทยจีน ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเป็นต้นไป จะเปลี่ยนปีนักษัตร จากปีเถาะเป็นปีมะโรง ศาสตร์ของจีน สิบ กุมภาพันธ์ ตรุษจีน เปลี่ยนจากยุคแปด เป็นยุคเก้า จะเป็นปีมังกรไฟ เป็นธาตุของจีน มีความรุ่งโรจน์ แบบรวดเร็วฉับพลัน ทุกอย่างเป็นกระแสหมด สื่ออินเทอร์เน็ตจะเป็นฐานทุกอย่างเร็วหมด ตามหลักฮวงจุ้ยจีน สิ่งที่เป็นสามเหลี่ยม แหลมๆ เช่นตึกสูง ให้คุณ ผู้หญิงมาแรงปี หกเจ็ด ผู้หญิงจะประสบความสำเร็จ ให้ผู้หญิงนำหน้าแล้วดี ฟันธง ช่วงนี้ดูซบเซา เพราะดาวพฤหัส ดาวตัวแทนความสำเร็จ บ้านเมือง พักรอองศา ทับดวงเมืองเลยดูอืด แต่วันที่ เก้า มกรา ดาวพฤหัสจะโคจรเดินหน้าเร็วเลย ทุกอย่างตูมตาม ดวงประเทศไทยตอนนี้ดีสุด สำหรับดวง สิบสอง ราศี ราศีเมษ ราศีเดียวกับดวงเมือง เปลี่ยนความคิด หาไอเดียมาค้าขาย คิดนวัตกรรม เทคโนโลยีมาช่วย ดวงจะเริ่มต้นแล้วดี ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีมังกร สี่ราศีทวาร ที่แปลว่าประตู ราศีเมษ แม่ธาตุไฟ ราศีกรกฎ แม่ธาตุน้ำ ราศีตุล แม่ธาตุลม ราศีมังกร แม่ธาตุดิน การจะเริ่มต้นขับเคลื่อนอะไร ต้องสี่ราศีนี้ ดูมุมดวงดาวรอยเปลี่ยนของปี ดาวพฤหัสทับเมษเล็งตุล อยู่ในเรือนกัมมะของกรกฎ อยู่ในเรือนพันธุ เป็นปทุมเกณฑ์ของมังกร ไม่ดีได้ยังไง ต้องเลิกป่วยใจสี่ราศีต้องคิดใหม่ อย่าไปติดอะไรเดิมๆ อย่าไปติดกับความสำเร็จในอดีต แล้วจะไปได้ มดดำถามว่า แล้วราศีบุญหล่นทับ รวยแบบไม่มีเหตุผลล่ะ อาจารย์ลักษณ์ตอบว่า คือราศีพฤษภกับราศีพิจิก หวังใจว่าสองราศีนี้ หลัง สามสิบ เมษายน มีดาวพฤหัสทับเรือนชะตา ราศีพฤษภทำให้มีโอกาสรวย สำเร็จ รุ่งโรจน์ ราศีพิจิก รวย สำเร็จ รุ่งโรจน์ แบบไม่มีเหตุผล ฟันธง ราศีที่น่าเป็นห่วง คือราศีสิงห์ เสาเล็ง อย่าไปหลงรักใคร อย่ายึดติดใคร จะพลาด ต้องระวัง ตั้งสติ มีเหตุเจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมที่เราทำด้วย เหตุชาตินี้ด้วย ทำให้มีปัญหา ราศีกัน ราหูเร็งไม่เท่าไหร่ แต่ดาวพฤหัสจรเป็นมรณะ จนถึง สามสิบ เมษายน ต้องระวังหุ้นส่วน คู่ค้า ผลประโยชน์ คู่สัญญา ความรัก คนมาล่อลวง ทางสื่อต่างๆ น่ากลัวหมด มีเหตุจะมีทุกข์ ต้องมีสติ ดูให้ดี ราศีกุม เหนื่อยแล้วรวย สู้แล้วรวย ฟันธง ราศีกลางๆ คือราศีธนู ไม่หวือหวา ต้องรักษาระดับให้ดี ราศีมังกร มีจุดรุ่งโรจน์ มีบ้าน มีรถใหม่ เกณฑ์ขยับขยาย ต้องมีความอยาก ความหวัง ราศีมีน ถ้าไม่มีเงากรรม ทำไม่ดีไว้ โดยทำแต่เรื่องดีๆ ในปี หกเจ็ด จะรวยเลย แต่ถ้าอกตัญญูไม่รับผิดชอบ หรือทำไม่ดีไว้ จะโดนเช็คบิน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ